ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับเช้านี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจ๊นางกับของเซียน FC ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ตัวเลขแนวทางเข้าไปแล้วคือเข้าบน32ของเจ๊นางเลขรูดนะเข้าล่างพร้อม รูด8รูด4รูด2รูด8คือ89นะคะ รูด2ก็คือ32นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเน้นเข่าตัวเน้นซะด้วยนะคะแอดให้เน้น2 3 2 5 4 1ของ FC ขอนแก่น กระตรงก็ของแอดก็คือ23ตรงกัน3ตัวคือกันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เลยเข่า32เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนำโชค บ่พลาดจักงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว เดี๋ยวให้มึงย้อนกลับไป ดู นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเจ๊นางงวดวันที่17เข้า57ตรงๆ เข้า57ตรงๆนะคะ วันที่17เข้า57ตรงๆ วันที่19วันที่19เข้ารูด8เข้ารูด8นะคะเลขออก5878นะคะ858เลขล่าง78นะคะ ต่อมา งวด วันที่21เจ๊นางกับเขา23ให้23ออก32ตัวรูดตัววิ่งเขาทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง วิ่งลูดที่3กับ7วิ่งลูดที่3กับ7ตัวเลขจับคู่มี3 4 3 6 3 4 3 7 3 5 3 8 3 9 2 4 2 7 2 5 2 8 2 9 1 4 1 7 1 5 1 8 1 9 อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางวันที่ 24 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 24 กันเบิ้ลนำพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ กันเบิ้ลคือ 33221177 อันนี้คือกันเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ กันเบิ้ลไว้ก่อนนะคะ ตัวเลขแนวทางที่แอดเน้นให้ย้ำให้หนักๆจักหน่อยก็คือ 37 27 17 กลับพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ 25 27 เอ้ย 25 29 25 29 ตัวรองลงมาก็จะมี 35 39 15 19 เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางประจำงวดวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นะคะ ส่วนของ FC ขอนแก่นก็ให้มาเมื่อคืนนี้คือกันนะคะ FC ขอนแก่นบอกว่า วิ่งบนล่างที่ 7 กับ 5 หลัก 10 คือ 5 6 7 หลักหน่วย 2 3 4 เลขจับคู่มี 52 53 54 62 63 64 72 73 74 กันเบิ้ล 77 กับ 55 นะคะ งวดที่แล้วของ FC ขอนแก่น นี่ค่ะ งวดที่แล้วของ FC ขอนแก่นเพิ่นให้วิ่งบนล่างที่ 3 กับ 5 มันว่า 3 งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างที่ 7 กับ 5 มันน่าจะมาตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้หลัก 10 เที่ยวที่แล้วหลัก 10 เพิ่นให้ 2 1 0 หลักหน่วยให้ 3 4 5 หลัก 10 หลักหน่วยสามารถสลับกันได้ คือให้หลักหน่วยอาจจะไปเป็นหลัก 10 ให้หลัก 10 อาจจะไปเป็นหลักหน่วยจังซี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีความเป็นไปได้จากสังเกตข้อมูลที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ เอานี่เพิ่นให้มื้อนี้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็กลับเอา 52 25 53 35 54 45 62 26 63 36 64 46 73 37 72 27 74 47 จังซี้เลยค่ะ กลับเอาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดปล่อยต่องวดให้คือของเจ๊นางนำโชคกับของ FC ขอนแก่น เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยค่ะ จ้าแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเมื่อวานนี้ อาจารย์รับก็มา3ตัวเดียว แต่ว่าแอดลงคลิปบ่ได้เพราะว่ามันค่ำแล้ว ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์เราจะได้สายด่วนจะได้ตัวเลขที่แบบด่วนๆมาเนาะค่ะเนาะ เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์กับท่านผู้ชมค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมเขามาอยู่ในกลุ่มไลน์ เพราะว่า ตัวเลขแนวทางถ้ามาด่วนแอดลงใน YouTube บ่ได้แอดจะลงในกลุ่มไลน์เลยเนาะค่ะเนาะ บ่อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าบูลลี่แอดเพราะว่า ถ้ามันค่ำมันก็ลงบ่ได้อีหลี บางที่แอดก็ติดธุระหมู่บ้านนี่ ติดส่งข้อมูลให้จังหวัดเพราะว่าสิพาเด็กน้อยไปประกวดร้องเพลง อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน แอดอยากให้เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ ว่านห้าน้อยเพิ่นก็เข้าดีตัวเลขอย่างอื่นก็เข้าดีนี่ตื่นเช้าขึ้นมาบ่ว่าสิเป็น หวยลาวสันติภาพลาวประชาชนลาวอิหยังมีเบิด แล้วตัวเลขบ่หลายตัวพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขบ่หลายตัวพร้อมอาจารย์แปลออกมาลง มี 3-4 ตัวแล้วก็ตัวรูดตัววิ่งแค่นั้น รูด ลงทุนบาทหนึ่ง กับ38 บาทก็ได้100ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็โทรมาหาแอดนะคะแอดจะบอกวิธีในการเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทุกอาจารย์ล้วนแล้วที่คัดกรองมาพอสมควร อยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีหมานเพราะว่าบ่แม่นเฮ็ดอย่างเดียวแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ หยิบจับไปพิจารณาคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านบ่ต้องตกใจตัวเลขแนวทางที่ให้มานี่คือเน้นคักแล้วย่านตะบ่ถือกับท่านผู้ชมขา ย่านตะบ่ถือ เพราะฉะนั้นติดตามเลย เจนางนี่ ว่ามันบ่ทันได้พลาดบ่ทันได้พลาดค่ะช่วงนี้ บ่ทันได้พลาดจักงวด ตัวรูดตัววิ่ง บ่พลาดจักงวดแต่ว่าจับคู่งวด58กับ78น่ะพลาดอยู่แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งเข้านะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเพราะฉะนั้น เราต้องเกาะติดสถานการณ์ไว้เนาะค่ะเนาะ ว่านี่เลขตรงกัน ของอาจารย์รับก็มา3เม็ดเดียว ของเจนางก็3เน้น3เน้น2 3 3 2 3นะหมู่บ้านนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือถ้ามันตรง งวดใดถ้าเลขมันชนกันจั่งซี้มันเป็นตาได้เงินเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ติดตามแอดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องตลอดเด้อค่ะเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอรบกวนเวลาอันมีค่าของท่านผู้ชมแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ โชคหมานร่ำรวย เฮาอาจจะมีโค้งสุดท้ายหรือลาวสายด่วนให้ท่านผู้ชมมื้อวันจันทร์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ